สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยบรรยากาศในวันนี้ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานชีวิตให้กับพวกเราทุกคนได้ใช้ชีวิตอยู่ในเดือนชะบานนะครับ ก็อยู่ในช่วงท้ายๆของเดือนชะบานแล้ว ก็อยากที่จะให้พี่น้องทั้งหลายนั้นได้พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เหมือนกับเรามี ข้าวของเครื่องใช้ที่เรารักที่เราชอบนะครับมีรถยนต์คันหนึ่งที่เราชอบที่เรารัก นะครับเราก็มักจะล้างเป็นประจำ มักจะตรวจเปิดฝากระโปรงดูน้ำมันเครื่อง นะครับเช็คสายพานอะไรอย่างนี้เป็นต้น ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเรารักและเราก็ชอบในสิ่งที่เราครอบครองมันอยู่ก็คือรถยนต์ที่เราซื้อมานะครับหลายสตังค์ด้วยกัน แต่สิ่งที่ เราจะได้รับนะครับในเดือนรอมฎอนที่จะถึงนั้นมันยิ่งใหญ่ แล้วก็ไม่มีอะไรบนดุนยานี้สามารถที่จะเปรียบเทียบผลบุญที่จะได้รับ นะครับจากการปฏิบัติคุณงามความดีในเดือนรอมฎอนได้ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายก็ต้องเช็คตัวเองนะครับในวันนี้ เพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้เราเดินทางไปสู่เดือนรอมฎอนด้วยการปกป้องด้วยการคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับที่เรานั้นเช็คสายพานดูน้ำมันเครื่อง ก็เพื่ออะไรครับก็เพื่อที่จะให้รถยนต์เรานั้นพาเรานะครับไปในสถานที่ที่เราอยากไป นะครับโดยที่เราตั้งใจว่านะครับอาจจะตั้งใจว่าเมื่อ ปลายปีนะครับอยากจะเดินทางไปภาคเหนือหรืออาจจะเดินทางไปภาคใต้ก็ตาม แต่ถ้าตราบใดเราไม่ดูนะครับเราไม่หมั่นดูรถเราไม่หมั่นเช็คแน่นอนเหลือเกินก็อาจจะเกิดการเสียในระหว่างที่เดินทาง เช่นเดียวกันครับพี่น้องทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราไม่หมั่นดูแลตัวเองนะครับในระหว่างทางที่เราอยู่เรียกว่าใกล้แล้วนะครับที่จะถึงเดือนอันประเสริฐ แต่เราก็ยังไม่เลิกทำมะซียัตอยู่ นะครับมาซียัตในเรื่องของการดูนะครับ อันนะซอดเนี่ยซีนาฮูมาก็คืออะไรครับอัลไอนานิซีนาฮูมาก็อันนะซอด ดวงตาทั้งสองข้างของเรานะครับซีนาของมันก็คือการมองดู นะครับมักซิยัตจากการมองดูเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เราต้องระลึกอยู่เสมอนะครับด้วยบรรยากาศแห่งเดือนชะบานนั่นก็แปลว่าเรานั้นจะต้องห่างไกลจากบรรดาสิ่งมักซิยัตห่างไกลจากสิ่งที่มันไร้สาระนะครับและนำตัวเองไปสู่การอะไรครับปฏิบัติคุณงามความดีในเดือนนี้ให้มากๆด้วยการเอาตานั้นไปมองอะไรครับการเอาตานั้นไปมอง ดูอัลกุรอาน การเอาตาของเรานั้นไปมองดูนะครับเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับบทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องชะบาน บทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องของรอมฎอน หนังสือที่บ้านที่ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วก็หยิบมาอ่านนะครับลองหาดูซิว่าอยู่ตรงไหนนี่เขาเรียกว่าเอาตาใช้ไปในเรื่องของอาคิเราะห์ นะครับไม่ใช่ตาของเราก็ยังนั่งเบิ่งอยู่กับจอทีวีเบิ่งอยู่กับรายการอะไรครับวาไรตี้นะครับเบิ่งอยู่กับรายการฟุตบอลหรืออะไรต่างๆนานาที่เรียกว่านำไปสู่ความสุขในดุนยา และมันจะทำลายอามันของเราในโลกอาคิเราะห์ ฉะนั้นนะครับเราก็ต้องพยายามรักษาตาของเราด้วยการใช้ตาของเรานั้นไปในเรื่องที่ดีงาม นะครับวัลอุซุนานีซินาฮูมาก็คืออะไรอัลอิสติมาอู นะครับหูของเรา นะครับซีนาของมันก็คือการฟังในเรื่องที่ลามกอนาจารนะครับคำพูดที่เกี่ยวพาราสีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในรายการโทรทัศน์ละครนะครับที่นุ่งน้อยห่มน้อยหรือพูดจาไปในเรื่องของการนำไปสู่การทำซีนาก็มีปรากฏมากมาย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับลูกหลานที่ดู TikTok อยู่นั้น นะครับก็ต้องเตือนนะครับก็ต้องบอกให้ลูกหลานของเรานั้นต้องระมัดระวังตัวนะครับให้ออกห่างจากสิ่งต่างๆที่จะนำไปสู่การทำซีนาทางหูก็ดีนำออกห่างจากการทำซีนาทางตาก็ดี พี่น้องทั้งหลายนี่เป็นหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นอะไรครับพ่อบ้าน ต้องเป็นพ่อบ้านที่อะไรต้องสอบให้ผ่านพี่น้องทั้งหลายครับ เนื่องโดยการที่เราอยู่ในบรรยากาศที่เราเป็นพ่อบ้านเราจะต้องปกป้องคนในบ้านเนี่ยนะครับติวเข้มเลยทีเดียว ติวเข้มถึงกฎเกณฑ์ต่างๆเมื่อลูกจะเข้าอยู่ในเดือน ไหนครับ เข้าอยู่ในเดือนชะบานหรือว่าในเดือนรอมฎอนต้องติวเข้มครับ พอเวลาลูกจะเข้าสอบมหาวิทยาลัยเราติวโอ้โหเสียเงินเสียทองเท่าไหร่เราก็ยอมเพื่อที่จะให้ลูกนั้นเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยได้ แต่ปรากฏว่าการที่ลูกจะใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนเนี่ยเราเนี่ยขาดการติวเข้มเรานี่ขาดการบอกกล่าวเรานี่ขาดการสอนนะครับถึงกฎกติกาสำคัญในการที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับถือว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าพวกเราทุกคนในวันกิยามะฮ์นั้นเราจะต้องถูกสอบสวนในชีวิตของเรา ถูกสอบสวนในเรื่องของอายุถูกสอบสวนในเรื่องของร่างกาย นะครับหมดไปในเรื่องอะไรอายุหมดไปในเรื่องอะไร วันมาลิฮิมินไอนักตะซับฮูถูกสอบสวนในเรื่องของทรัพย์สินได้มาอย่างฮาลาลไหม นะครับแล้วก็ไปจ่ายในเรื่องที่ฮาลาลไหมนะครับถูกสอบสวนในเรื่องของความรู้นะครับได้มาแล้วปฏิบัติตามความรู้ไหม นะครับและในยุคนี้เนี่ยพี่น้องครับในเรื่องของความรู้นะหาง่าย นะครับเราค้นจากอาจารย์ Google เยอะแยะไปหมดในบทความอิสลามที่เป็นภาษาไทย ที่อย่างน้อยที่สุดนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเฟ้นหาความรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ที่ทำอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยพี่น้องครับเป้าหมายของเราคืออะไรพี่น้องรู้ไหมเป้าหมายของเรานั่นก็คือว่าทำให้เรานั้นห่างไกลจากการโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะยุบกิดุอันกุลอาลิมินฟิดดุนยา วะจาฮิลินบิลอาคิเราะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้นะครับบอกว่าแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงเกียรติชังคนที่มีความรู้เฉพาะดุนยา นะอาลิเมนฟิดดุนยาเป็นคนที่รู้เฉพาะดุนยาจาฮิเลนบิลอาคิเราะห์ แต่ว่ามีความโง่เขลาไม่รู้ถึงกฎเกณฑ์ไม่รู้ถึงการหลักในการใช้ชีวิตนะครับที่จะทำให้รอดและปลอดภัยในโลกอาคิเราะห์เรากลับไม่รู้ในเรื่องนี้เลยเขาเรียกว่าเป็นคนจาเฮนเกี่ยวกับในเรื่องของโลกอาคิเราะห์นี่แหละก็คือผู้คนที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะทรงเกียรติชัง และก็สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดได้นำเสนอนำเรียนกับพี่น้องไปแล้วนั่นก็คือว่าเรานั้นจะได้รอดพ้นนะครับจากการที่เราจะมีจุดจบที่เลวร้ายที่สุดตายไปในสภาพที่อัลลอฮ์ไม่ให้อภัย ก่อนจะตายตายไปในสภาพที่ทนทุกข์ทรมานอย่างหนักเขาเรียกว่าซูอุลกอติมะห์นะครับก็คือตายในสภาพที่เลวร้าย ฉะนั้นทุกคนนี่อยากจะพบเจอทุกนะครับกับการที่จะมีฮุสนุลคอติมะห์กับทุกคนและได้นำเรียนนำเสนอกับท่านพี่น้องไป2ประการแล้วนะครับจากการที่ปราชญ์ที่ชื่อว่าเชคอุซัยมีนได้นำเสนอก็คือว่าคนคนหนึ่งจะได้รับฮุสนุลคอติมะห์ได้นั้นก็คือเขานั้นจะต้อง อันตะมูตะวะอันตะบาริอุนมินัชชิรกก็คือการที่ท่านตายไปในสภาพที่ท่านนั้นบริสุทธิ์จากการทำชิริกต่ออัลลอฮ์นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือฮุสนัลคอติมะห์นะครับก็คืออันตะมูตะวะอันตะบาริอุนมินันนิฟากก็คือการที่ท่านนั้นตายในสภาพที่ท่านนั้นบริสุทธิ์จากการกลับกลอกนะครับจากการปิ้นป้อนนะครับการที่ชอบพูดโกหก อันนี้ก็คืออยากจะได้ เรียน ตอกย้ำกับท่านพี่น้องเอาไว้ ประการที่3ที่วันนี้ที่อยากจะนำเสนอกับท่านพี่น้องก็คืออันตะมูตะวะอันตะมุฟาริกุลลิลมุบตะดิอะติ บาริอุนมินกุลลิบิดอะติน ก็คือการที่คนคนหนึ่งตายการที่ท่านตายโดยท่านนั้นเนี่ยแยกตัวออกมาจากผู้ที่ทำบิดอะห์ นะครับแล้วก็บริสุทธิ์จากการทำบิดอะห์ บิดอะห์คืออะไรพี่น้องทั้งหลายบิดอะห์ก็คือการต่อเติมในเรื่องราวของศาสนาในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยปฏิบัติ ในสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์ไม่เคยปฏิบัติ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาโดยที่ท่านรอซูลไม่เคยทำ รอซูลไม่เคยปฏิบัติ บรรดาซอฮาบะห์ไม่เคยปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นบิดอะห์ทั้งสิ้น พี่น้องครับ หลายๆอย่างที่อยู่ในอดีตของเรานะครับ เราก็ต้องยอมรับว่า เรื่องบางเรื่องในอดีตที่ผ่านมานั้นนะครับเราก็ไม่รู้เราเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาทำกันเราก็ทำ เราเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เขามีการ วันแห่งการแต่งงานเขามีการแห่ขันหมากนะครับ มีการตั้งขบวนมีขันหมากนะครับมีประตูป่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่มีรูปแบบนะครับในการกระทำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์เขาก็ไม่ได้แต่งงานแบบนี้ นะครับคนที่อยู่ในยุคสลัฟ300 ปีก็ไม่มีใครเขาแต่งงานกันแบบนี้ฉะนั้นการแต่งงานแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีของคนในบ้านเรา ทีนี้เมื่อเป็นประเพณีในคนของบ้านเราเราก็ต้องไม่ต้องไปคว้าเอาสิ่งที่เป็นประเพณีใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับหลักการของศาสนานั้นนะครับมาปฏิบัติใช้นะครับกับชีวิตของเรานะครับเราจะแต่งงานทั้งทีก็แต่งให้ตรงตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือแม้กระทั่ง การที่มีคนตายเกิดขึ้น นะครับเมื่อมีคนตายเกิดขึ้นแล้วนบีให้รีบละหมาดเสร็จแล้วนะครับนบีก็ให้รีบมาฝังแล้วก็ดูอาตัสวีดปากหลุม ถ้านอกเหนือจากนี้พี่น้องทั้งหลายก็ต้องนำเรียนกับพี่น้องว่าไม่มีรูปแบบการปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีรูปแบบการปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์ พี่น้องครับอย่าได้แต่ฟังผมอย่างเดียวนะครับอยากให้พี่น้องทั้งหลายได้อ่านตำรับตำราเดี๋ยวนี้ตำรับตำราภาษาไทยเยอะแยะนะครับพี่น้องไปที่ร้านหนังสือพี่น้องไปศึกษาให้ดีนะครับไอ้เรื่องที่ผมนำเรียนกับท่านพี่น้องไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับในการที่เราจะรู้ว่าอันไหนที่นบีทำอันไหนที่นบีไม่ทำ พี่น้องครับหรือแม้กระทั่งการทำบุญนะครับหลังจากที่มีคนตายไปแล้ว7วัน3วัน7วันหรือ40วัน นะครับในบ้านของคนซึ่งที่ตายไปแล้วนั้นพี่น้องครับ แล้วก็มีการมารวมตัวกันอ่านดูอาเฉพาะนะครับในวันดังกล่าวนั้นเนี่ยซึ่งการกระทำต่างๆเหล่านี้ไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลามไม่มีแบบอย่างจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราก็ต้องย้อนกลับมานะครับ มาปฏิบัติตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่ามาอาตากุมุรรอซูลุและสิ่งใดก็ตามแต่ที่รอซูลได้นำมาให้แก่พวกท่านทั้งหลายฟะคุซูฮูพวกท่านทั้งหลายก็จงยึดและก็นำมาปฏิบัติ เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย ศาสนาเราก็ต้องไปดูใครครับไปดูที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านทำแบบอย่างเรื่องอะไรไว้บ้างทำไว้แบบไหนบ้างทำอย่างไรบ้างวิธีการทำแบบไหนนะครับ แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ได้ปฏิบัติตามท่านรอซูลแบบไหนอย่างไร เราก็ต้องไปศึกษานะครับศาสนาของเราไม่ใช่เป็นการบอกเล่ากันต่อไม่ใช่เป็นการที่เราเห็นคนอื่นเขาทำเราก็ทำโดยที่เราไม่ศึกษาหาข้อมูลนั่นไม่ใช่แบบอย่างของอิสลามครับนั่นไม่ใช่แนวทางของการเป็นนักศึกษาอิสลามที่ถูกต้อง เราต้องอ่านเองเราจะต้อง ศึกษานะครับอย่างน้อยที่สุดก็ต้องหยิบจับมาอ่านในเรื่องราวของศาสนาเมื่อไม่เข้าใจเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเราก็ต้องนำเรื่องที่เราไม่เข้าใจนั้นไปถามผู้รู้ครูอาจารย์นะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกฟัสอะลูอะฮ์ละซิกรอินกุนตุมลาตะละมูนเห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจงถามผู้รู้ถ้าหากพวกท่านทั้งหลายไม่รู้ พี่น้องครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะได้นำเรียนและนำบอกเอาไว้นะครับว่าเรื่องบางเรื่องที่เราไม่รู้ที่เราไม่เข้าใจเราก็จะต้องถามแล้วก็ขอให้เลือกนะครับในการถามผู้รู้ผู้ที่เรามั่นใจเขาเนี่ยนะครับต้องเลือกด้วยนะครับว่าเขานั้นยืนหยัดอยู่บน การปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์หรือเปล่า อาจารย์เยอะแยะไปหมดครับในยุคปัจจุบัน นะครับถ้าคนหนึ่งคนใดที่อ้างตัวเป็นผู้รู้ครูอาจารย์อะไรก็ได้ทั้งหมดเนี่ยพี่น้องทั้งหลายนั่นไม่ใช่แนวทางของบรรพชนรุ่นก่อน ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลายเรื่องการแห่นะครับในพิธีการแต่งงานที่มีอะไรครับขันหมากนะครับมีต้นกล้วยมีต้นอะไรต่อมีอะไรมีประตูป่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีแบบอย่างทั้งสิ้นการขึ้นบ้านใหม่การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไม่มีแบบอย่างทั้งสิ้น การที่คนคนหนึ่งตายไปแล้วมีการทำบุญ3วัน7วัน40วันก็ไม่มีแบบทั้งสิ้น พี่น้องครับ ฉะนั้นการที่เราจะได้รับฮุสนุลคอติมะห์นั้นก็คือการที่เรานั้นบริสุทธิ์จากเรื่องที่เป็นอุตริกรรมต่างๆเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งนะครับในช่วงกลางเดือนนิสฟุชะบานนะครับที่คนคนหนึ่งเจาะจงนะครับในการที่จะได้นะครับต่ออายุนะครับ เจาะจงในการที่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็เจาะจงในการที่จะไม่พึ่งพิงต่อมนุษย์คนใด นะครับในการมาทำอามันอิบาดัตในค่ำคืนเฉพาะวันนั้นนะพี่น้องทั้งหลายนี่ก็ไม่มีรูปแบบ นะครับแล้วก็ตัวบทหะดีษนะครับที่ยืนยันถึงการกระทำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ในยุคท่านรอซูลก็ไม่รู้จัก การกระทำอย่างที่บ้านเราได้ถือปฏิบัติ ฉะนั้นก็ฝากเรียนกับท่านพี่น้องไว้ด้วยว่าเรากล่าวอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับปฏิญาณตนว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าแล้วก็ปฏิญาณตนว่านันนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของพระองค์ ฉะนั้นเราก็ต้องศึกษานะครับเรื่องใดก็ตามแต่ที่รอซูลได้ปฏิบัติเอาไว้เป็นแบบอย่างเราก็นำมาปฏิบัติรอซูลไม่ได้ทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดไว้นะครับเราก็ไม่ต้องไปทำในเรื่องนั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุนผู้ใดก็ตามแต่ที่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นมาใหม่ในศาสนาของเรา นะฮาซามาไลซะมินฮุ แล้วก็โดยสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้มาจากท่านนบีฟะฮุวะรัดดุนงานอันนั้นเนี่ยไม่ถูกรับนะครับถูกปฏิเสธไม่ถูกรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย นี่เป็นเรื่องราวที่อยากจะได้เน้นย้ำว่าการที่คนคนหนึ่งอยากจะได้ฮุสนุลคอติมะห์นั้นตัวเองนั้นจะต้องรอดพ้นจากทุกๆบิดอะห์ นะครับในเรื่องที่เป็นอุตริกรรมทางศาสนา ต่อมาประการที่4นะครับฮุสนุลคอติมะห์ก็คืออันตะมูตะวะอันตะอะลัลกิตาบิวัสซุนนะห์ก็คือการที่ท่านตายนะครับตายลงในสภาพที่ท่านนั้นยึดถือปฏิบัติตามอัลกุรอาน นะครับยึดถือปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะมุมินุนบิมาจาอะฟีฮิมาดูนะตะวีลิน นะครับโดยที่ท่านนั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาเชื่อมั่นด้วยกับสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานและสิ่งที่อยู่ในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง นี่ก็คือการที่เรานั้นจะจบชีวิตลงอย่างได้รับฮุสนุลคอติมะห์อย่างแน่นอน พี่น้องครับวันนี้ถ้าใครยังไม่รู้ว่าการปฏิบัติตามอัลกุรอานต้องทำอย่างไรการที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องทำอย่างไร นะครับนั่นเรียกว่าเป็นคนที่ขาดทุนที่สุดที่อยู่ในยุคที่เรียกว่ามีข้อมูลข่าวสารต่างๆมากมายในเรื่องของศาสนา ฉะนั้นพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอาน นะครับให้เราได้อะไรครับได้ปฏิบัติตามอัลกุรอาน นะ ให้เราได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีเองนะครับท่านก็ได้บอกนะครับช่วงท้ายๆชีวิตของท่านบอกว่าฉันได้ทิ้งในให้ท่านทั้งหลายไว้สองประการด้วยกัน ถ้าท่านทั้งหลายยึดมั่นในสองสิ่งสองประการนี้แล้วนะครับฟะลันตะดิลลุอะบะดา นั่นก็คืออะไรครับก็คือ อัลกุรอานให้เราได้ปฏิบัติตามอัลกุรอานวัสซุนนะห์แล้วก็ให้เราปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีนบีบอกถ้าใครปฏิบัติตามกุรอานแล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะห์ฟะลันตะดิลลุอะบะดาเขาจะไม่หลงทางอย่างแน่นอนเห็นไหมพี่น้องศรัทธาทั้งหลายฉะนั้นเนี่ยอัลกุรอานและหะดีษของท่านรอซูลที่รองจากอัลกุรอานนั้น เปรียบเสมือนเข็มทิศที่จะนำทางเราไปสู่หนทางที่เที่ยงตรง เป็นเข็มทิศที่จะนำชีวิตของเราสู่หนทางที่จะนำไปพบกับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทางนะมีหลายทางอย่างที่ท่านนบีขีดเอาไว้ แต่ทางที่จะทำให้เรารอดและปลอดภัยนั่นก็คือทางที่เรายึดมั่นนะครับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์นะครับตามความเข้าใจของบรรดาซะละฟุสซอและห์นะครับในการที่จะปฏิบัติตาม เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายวันนี้เราได้4ข้ออีก2ข้อนะครับการที่คนคนหนึ่งจะได้รับฮุสนุลคอติมะห์นั่นก็คืออะไรการที่คนคนหนึ่งนั้นตายในสภาพที่ห่างไกลจากการทำบิดอะห์นะครับพี่น้องระวังไว้ด้วยนะครับในข้อนี้เรื่องอะไรที่ใช่เรื่องอะไรที่ไม่ใช่ คำว่าใช่ก็แปลว่ามีแบบอย่างจากท่านรอซูลคำว่าไม่ใช่ก็คือการที่ไม่มีแบบอย่างใดๆจากท่านรอซูลต้องถามนะครับ แน่นอนเหลือเกินว่าคนอาวามทั่วไปก็อาจจะไม่รู้นะครับแต่แน่นอนเหลือเกินว่าคนรู้ที่เขาศึกษาที่เขาอ่านตำรับตำราได้นะครับเขาก็พอที่จะหยิบยื่นความรู้ตรงนี้ได้ แล้วก็ประการที่4วันนี้นะครับ ก็คือการที่คนคนหนึ่งตายไปในสภาพที่อะไรครับอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ อีกสักข้อหนึ่งพี่น้องทั้งหลายก็คือการที่เราจะได้รับฮุสนุลคอติมะห์นะครับตามที่เชคอุซัยมีนบอกเอาไว้ก็คืออะไรครับ ก็คือการที่คนคนหนึ่งตายไปนะครับแล้วก็มีอะไรมีการแบกภาระให้น้อยที่สุดซึ่งภาระที่ว่าดังกล่าวนั้นเป็นภาระนะครับที่มาจากการไปกระทบกระทั่งกับพี่น้องมุสลิมทั่วไป ให้เกิดเลือดนะครับหรือการไปซอเลมในเรื่องทรัพย์สินของพี่น้องมุสลิมนะครับแล้วก็ไปซอเลมต่อเกียรติของพี่น้องมุสลิมนะครับแล้วก็โดยเขาเองนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆดังกล่าวแล้ว นะครับก็อยากฝากกับท่านพี่น้องไว้ด้วยก็ขอให้ขอฮาลาลกัน ให้ขออภัยกันให้ขอมาอัฟกัน เพราะการที่เรานั้นนะครับยังติดอยู่ในเรื่องของการกระทบกระทั่งนะครับไปทำให้เขาเลือดตกยางออกไปคดโกงไปซอเลมในเรื่องทรัพย์สินของคนหนึ่งคนใดนะครับหรือไปทำลายเกียรติพี่น้องคนหนึ่งคนใดก็ตามแต่นะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธินะครับระหว่างบ่าวเขาเรียกว่าฮักกุลอาดัม นะครับหรือว่าฮักกุลอาดัมนั้นนะครับถ้าหากว่ามีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นท่านก็ทำหน้าที่ในการขอฮาลาลขออภัยจากผู้ที่เป็นคู่กรณี นะครับกรณีนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับท่านก็จะได้ฮุสนุลคอติมะห์ถ้าหากว่าท่านตาย ไปในสภาพที่ท่านได้รับการอะไรครับได้รับการปลดเปลื้องจากสิ่งที่ท่านได้เคยไปละเมิดสิทธิของคนหนึ่งคนใด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ต่อให้เราได้ตายไปในสภาพที่ไม่ทำชิริกก็ตามต่อให้เราตายไปในสภาพที่ไม่มีเรื่องของการกลับกลอกปิ้นป้อนหรือต่อให้เราตายไปในสภาพที่อะไรครับ ที่ไม่มีเรื่องบิดอะห์ใดๆก็ตามหรือตายไปในสภาพที่อะไร เรียกว่ายึดถือตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์นะครับหรือตายไปในสภาพใดๆก็ตามแต่ถ้าเรายังมีอยู่ในเรื่องของอะไรครับแต่ถ้าเรายังมีอยู่ในเรื่องของการ ยังมีอยู่ในเรื่องของการไปละเมิดนะครับไปซอเลมในเรื่องสิทธินะครับของคนอื่นไปเอารัดเอาเปรียบนะครับหรือไปทำให้คนอื่นนั้นตกเลือกยางออกสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นฮักกุลอาดัมมันก็ยังทำให้ท่านนั้นนะครับ ยังมีเรื่องที่จะต้องติดค้างนะครับกับตัวของท่านไปในวันที่ท่านได้ตายจากโลกดุนยานี้ไป พี่น้องครับท่านก็จะไม่ได้รับฮุสนุลคอติมะห์ฉะนั้นฝากขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับเรื่องใดๆก็ตามแต่ที่ท่านยังมีความระหองระแหงยังครับยังโกรธแค้นพี่น้องคนหนึ่งอันใดเอาไว้ก็ต้องละเลิกอินชาอัลลอฮ์นะครับท่านก็จะได้รับในสิ่งที่ท่านปรารถนาวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม